ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้เราก็จะพามาดูสัตว์กลายพันธุ์นะครับ <laughs> สัตว์กลายพันธุ์นะครับ จากหมูเป็นช้างนะ เฮ้ยไม่ใช่จากหมูเป็นม้านะจากม้าเป็นช้างนะครับนะเป็นสัตว์กลายพันธุ์ของเจสสิก้านะครับนะ แล้วก็จะมาทำพีนะครับ ID นี้ก็ขายเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ทำพีเล่นๆนะครับนะ เล่นไปเรื่อยจนกว่าจะมีคนมาซื้อนะครับ <laughs> เล่นไปเรื่อยจนกว่าจะมีคนมาซื้อนะ เราก็ไปเรื่อยนะครับนะเรื่อยๆนะสายเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำเจสสิก้ากันเลยนะครับนะ เจสสิก้านะครับ จากหมูเป็นม้านะครับนะ <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ปิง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 แปลงร่างนะไม่ใช่นะไม่ใช่แปลงร่างนะอัพเกรดเสร็จนะ นะครับปุ๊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 บ ปุ๊บเป็นม้าไปหนึ่งตัว เจ้าม้าน้อย แล้วก็เรนเจอร์ก็เฮ้ย ไม่พอนะครับ <laughs> ไม่พอแบบนี้แล้วก็ต้องใช้ ตัวนี้นะครับ ต้องใช้เลียวหน้าสักหน่อยนะครับ ปึ๊บปึ๊บชนิดพิเศษแป๊บ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ มาก็เริ่มกลายพันธุ์ไปทีละตัว2ตัวนะครับนะ จากหมูก็เป็นม้านะครับนะ20ตัวได้ตัวฮิว1ตัวนะครับนะ ก็เจสสิก้าแล้วก็น่าจะครบแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มาเปลี่ยนขั้นกันเลยนะครับนะเดี๋ยวยังไม่เสร็จดิ ตัวมันยังไม่แม็กนะครับ มาก็ปืบ ปืบปืบ ปืบ ม้าเราก็จะกลายพันธุ์นะครับนะตอนนี้ม้าก็จะกลายพันธุ์นะครับ <laughs> จงกลับจงมาซะ เจ้าช้างน้อย ปึ๊บปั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 ๊บตู้มก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนะช้างนะนี่ก็เป็นตัว P นะครับ ตัว P ตัวนี้เป็นตัว P ที่ดีนะครับนะดีสุดๆนะครับเอาไว้ stage วิ่งนะครับนะ ใครที่รู้อยู่แล้วก็เขาก็ทำไปแล้วนะครับนะ หรือเปล่านะครับนะก็ไม่เห็นใครทำนะ แต่ว่า stage วิ่งนี่ก็ดีสุดๆนะครับนะ อัพไปอัพไปอัพไปมาแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับนะช้างกลายพันธุ์นะแล้วก็จะไปเปิดตัวละครที่ ID 2 กันเลยนะครับนะ ครับแล้วก็จะตัดไปที่ ID 2 นะครับ ก็นะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ ID 2 แล้วนะครับนะ ID ของการเติมนะครับนะแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่เติมนะครับนะ เอาไว้ก่อนนะ เราต้องหาสตังค์นิดๆหน่อยๆนะครับนะ <laughs> แล้วก็ต้องเปิดนะครับนะ 7.5 ปีนะครับเราเปิดทุกวันนะครับแต่มันไม่ได้นะ ดวงไม่มีนะครับใครที่ดวงดีๆได้ พลทหารก็ คอมเมนต์หน่อยนะครับนะ ก็ พี่นี่ดวงโคตรดีนะครับนะไม่เคยได้กับเขาสักทีนะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจนะครับนะน้องๆพี่ๆที่ได้ก็ โม้โอ้อวดหน่อยนะครับนะก็อยากรู้นะครับว่ามีใครได้บ้างนะ รู้สึกว่ามันไม่ได้นะครับนะมันไม่ล็อกเลยนะ ดูดินะมันไม่ได้จริงๆนะครับนะผมไม่ใช่พูดเล่นนะนั่นเห็นไหมพี่โก้ เล่นน้ำทะเลทรายนะเห็นไหม นะเรือดำน้ำก็มาแล้วนะครับนะในเวอร์ชันอ่างน้ำนะ <laughs> มันก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมเบา ในชุดน้ำแข็งนะครับมันก็ไม่ทหาร รักษานะครับมันก็เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีนะครับนะ ไม่ออกเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันไม่ออกนะ แล้วก็จะเปิดอีก5ตัวนะครับนะ มันไม่เคยได้นะครับผมเนี่ยโอ้โหหัวเห็ด อ๋อ ให้ตัวการบินมานี่จะดีใจมากเลยนะครับแต่มาให้หัวเห็ดนี่ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมความเกลือก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะ <laughs> นะก็ดวงไม่ค่อยมีนะครับใครที่อยากจะส่ง มาให้เปิดเพื่อให้ ID ของน้องๆพี่ๆชิบหายนะครับนะก็ส่งมาได้นะครับนะผมก็ เปิดไปให้คนทางบ้านแล้วนะครับนะก็ ID น้องทางบ้านก็ส่งมานะแต่พี่ไม่ทำคลิปนะ น้องก็จะซึมเศร้าไปนิดหน่อยนะครับ <laughs> ที่พี่เปิดให้ก็ไม่มีตัวดีสักตัวเลยนะครับนะก็ดวงก็ประมาณนี้นะครับ อาริกาโตโกเซมัสึจานะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย